โอ้ย โอ้ย ข่อยก็กลืนน้ำลายนำเจ้าละ
ขมอำลำพอดี
แม่นบ่ เอาผักลงไปพี่น้อง ไอ้ชื่อเต็มของเพี้ยเนี่ย ชื่อหยัง ชื่อเต็มมัน
อุจจาระขี้
อุจจาระเพี้ย เอาก้อยเสือครับ วันนี้ก้อยเสือ เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ พี่ใหม่เดิมเจ้าเก่า
นี่ช้อนบ่เนี่ย
ช้อนนะพี่ เอาบ่วงนะ บ่วงใหญ่เนี่ย นี่ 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 ได้ปะ ทรพี
ทรพีฮะ
ทรพี ผู้ใดคั่วเนี่ย พ่อเฒ่าเนี่ย พ่อเฒ่าข่อย เอ้ย <laughs> พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคั่วให้ โอ้ย พริกแดงแป้นเลยเนาะ พริกแดงคักเนาะ ถืกใจแท้ว่าพริกอะ ผงนัว เอาใส่บลูทูธก่อน ลืมเขา ดีหมดเนี่ย
เนี่ย
ดี แม่นบ่ ดีด้วยน้ำปลา น้ำปลาสิ น้ำปลา ลูกพี่น้ำปลา <laughs> ก็ดีตัวจะได้ขมๆ มันจะได้ขมๆ ซอยยังบ่ค่อยได้ดอก ซอยยังบ่ค่อยได้ดอก มาจากให้กำลังใจอย่างเดียว โอ้ย โคเล่ดีขนาด
โอ้ เพิ่นเอามาซิม เอาลุงน่ะบ่มาขายของบ่มื้อนี้
เอาเชียว เรียกตาอ้อยมาชิมหน่อยดิ ไปไหนตาอ้อย โอ้ย
ระเบียบมาชิมระเบียบ
ระเบียบมาชิมเนาะ อ๋อ
ขม ขม
ขม
โอ้
จางบ่
เป็นไง
อันยังวะ จาง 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 จาง
เอ้า ลืมอย่างวะ ใส่ผักเข้าไปก็พอดีตัว
ให้น้องพรวะ
ไอ้ขมน้องพรอีกหน่อยนึง อย่าว่าน้องพรนะ ผู้สาวเก่าผู้ยาม
ต้องงั้นครับ
มันมีหลายคน
เดี๋ยวรอนะ
ขมจนเด้า ขมขมไม่แซ่บ โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเบิดขวดจนได้ไหม เอาจนเบิดขวดไหม ขวดมา มือชิมมาแล้วพี่น้อง มือชิมมาแล้ว ผู้นั้นมาเนี่ยได้เรื่องเลย ได้เรื่อง แซ่บบ่แซ่บฮู้เลย ผู้นั้นมา ของแท้มาแล้วพุ่น มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เอาไปจะไอมา
เหล้าขาว เหล้าขาว
มือชิมมา เอายังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
เพิ่มอยู่ เพิ่มอยู่ โอ้ยเนาะ เพิ่นน่ะหมุนน่ะ หมุนติ้วๆๆๆเลย ถ้าเป็นเนื้อก็สิเวียนหัวแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> งัวเวียนหัวแล้วเพิ่นเนี่ย
เอาชิมมาดิ
ใส่ผักก่อนบ่ หรือว่าซิมเลย
ซิมก่อน
บ่ใช่อ้อย ลาวบ่ใส่มือเนาะ ลาวใส่ซ้อนเต็มซ้อนเลย ของแท้เนาะ แล้วคอเนื้อเนาะ โอ้ย ข่อยก็กลืนน้ำลายนำเจ้าล่ะ
ขมอำลำพอดี
แม่นบ่ เอาผักลงไปพี่น้อง เอ้า ผักกะแยงหมดนั่น
ผักกะแยง
ข่อยก็นึกว่าผักกะแยง ตาก็บ่ค่อยดี
เอาต้มขวดดีแท้เด้
เออ โอ้ แม่นๆๆ ลาวต้มไอ้นั่น ขั่วเพี้ยใส่
ไม่ใส่พริกมันจะเผ็ด
โอ้ย
กัดเอา
ข่อยคือมักแต่เนาะท่านี่เนาะเนี่ย
เอาพริกใส่อีก
เอาเต้นแน่ลูกพี่ เด้านำแน่ เอา
ดีแล้ว
โยกแน่แม่ คนกันเลย เออ โอ้ย คือ <laughs> โอ้ คักๆ
เฮ้ย นึ่งข้าวแล้วบ่
ฮะ
นึ่งข้าวแล้วบ่
เอา เออ น่ะ เรียบร้อย
ลืมนึ่งข้าว โอ้ย
เอาลืมนึ่งข้าว
อันนี้ในกล่องโฟมมันเต็มอยู่หั่น <laughs> เอ้า
บ่ใส่หยังอีกแล้วบ่
บ่ต้อง บ่ต้อง บ่
เอา
พริกยำเอา
เอาอีก เอาอีก ซดเลย ใส่บ่วงซดเลย บ่ต้องใส่ซ้อน มันบ่นัว มันบ่สะใจตั๊ว
มันแซ่บ
แซ่บแล้ว บ่ใส่หอมก็แซ่บแล้ว ลงโตแล้วมา
ลำเลยบ่บัดนี้
อำลำเลยบ่
ข้าวอะ
ผักขาวก็ยกเข้าไปแก้วนั่น
ข้าว
น้ำขาวยกเข้าไป น้ำขาวนั่น <laughs> มีแต่น้ำเหลือง <laughs> โอเคครับ คลิปนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ เอาไว้คราวหน้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีครับ กราบงามๆ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สวัสดีครับ